โซเชียลแห่เม้นเพียบหลังแอฟโพสต์มีพิรุธหรือไม่โสดแล้ว เปิดโพสต์ล่าสุดของแอฟ ทักษอร สำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญที่ต้องบอกเลยว่าโสดมานานหลายปี แฟนๆก็ลุ้นอยากให้แม่ได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอด แต่ก็ยังไร้วี่แวว ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เข้ามาวนเวียนอยู่รอบๆตัว แอฟ ทักษอร ซึ่งไม่ว่าจะเล่นละครกับคนไหนก็โดนจับจิ้นไปทุกราย แต่ทางด้านแอฟ ทักษอรก็ยังคงสถานะโสด กระตุกว่าหรือแม่แอฟไม่โสดแล้วจริงๆ หรือเกิดจากทางด้านแอฟ ทักษอรมีโอกาสนัดเจออ้ำอธิชาติ และนัทมีเรียโดยทั้งสามคนไปทานข้าวซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ทางด้านแอฟ ทักษอรและอ้ำอธิชาตินั้นมีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่ละครเรื่องจำเลยรัก งานนี้ทางด้านอ้ำอธิชาติก็ได้ซื้อของขวัญมามอบให้กับแอฟด้วย แอฟ ทักษอร โพสต์รูปภาพคู่อ้ำอธิชาตินัทมีเรียพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ทานอะไรก็หวานเมื่อทานกับคู่นี้ รูปสองกับแจ็คเก็ตที่พี่อ้ำซื้อให้ ในฐานะที่ขาดความอบอุ่น แต่งานนี้โดนอ้ำอธิชาติเข้ามาแซวเอาไว้ว่า ขาดความอบอุ่นจริงหรอ เล่นเอา ต่อมเอ๊ะเอ๊ะเกิด ชาวเน็ตแห่เม้น หรือว่างานนี้แม่จะไม่โสดแล้วจริงๆนะ อะไรยังไงแม่แอฟ เคลียร์ด่วนๆ ประเด็นยังไม่ทันหายเพิ่มคำใบ้อีก ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปในชุดสีขาว ที่ต้องบอกเลยว่าดูสวยและแพงมากๆเลยทีเดียว แต่งานนี้ทำเอาหลายคนสะดุดกับเพลงที่แอฟ ทักษอรเลือกใช้ชื่อเพลงว่ารู้กันแค่นี้ของโบกี้ไลออน ซึ่งมีเนื้อเพลงมีใจความว่า เรื่องที่เราน่ะรู้กันแค่นี้รักเธอแต่มีเขาอยู่ แค่เฝ้าดูแต่พูดไม่ได้ความสัมพันธ์แบบรู้กันแค่นี้ พร้อมแคปชั่นทำท่าจู๊ปาก ซึ่งมีบุคคลปริศนามาเมนว่า อีโมจิคุ้นๆ ถือว่าเป็นคำใบ้ถึงอีกฝ่าย